ทำไม่เป็นเนาะเขาเนาะ บางคนให้กินเนี่ยแบบเนี้ย แม่นมเขาทำแบบนี้เด้อ บอกว่าให้กินแบบเนี้ย แล้วก็ทำจะทำอ่ะอิ่มอิ่มอาทิตย์ชูมาทิชชู่บ้านผมไม่มีหรอกทิชชู่ไม่มี มีแต่แขนเสื่อ ขอบคุณเจ๊พรนะโอ้ยขอบคุณเจ๊พรขอบคุณ มาคืนนอกรอบเดี๋ยวว่าบ่าย 2ผมไปหาหมอ <laughs> อยู่โรงพยาบาล ผมอยู่โรงพยาบาลไปโรงพยาบาลมา วันที่25วันที่25ไปฟังผลที่กันเนี่ย อ้าวเขาเรียกอะไรโรคอะไรอะไร บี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 ซีซีอะไรนี่แหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้ หมอเขาบอกจะให้ผมนอนแล้วทำอะไรมันเนอะเอามาคึงคึงคึงแล้วทางห้องเนี่ย ขอบคุณมากๆเลย แสดงว่าเจ๊พรกลับมาแล้วเนาะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเจ๊พรคือได้ไม่นานหรอกเลยพี่น้องกินนี่อิ่มก็ <laughs> โรงแรม ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่นมขอบคุณคุณถามนี้ขอบคุณหนุ่มเมืองชล ขอบคุณเจ๊พรขอบคุณมากๆครับผม ไปหาหมอมาไปหาหมอมา ไปรอหมอตั้งแต่5 โมงเช้าอ่ะ ไปรอหมอ5 โมงเช้าไปรอตรวจเจาะเลือดเจาะอะไร หมอเลยบอกว่า ไปนั่งรอหมอ หมอตั้งว่าตั้งนานนานนานมากๆเลยเนี่ยนานนานมากเลยนะรอหมอ ขอบคุณคุณยายเทพมากๆเด้อขอบคุณยายเทพยายเทพแล้วเขาบอกว่าให้กินถ้าเป็น ผู้ดีเขาจะให้กินแบบนี้ใช่ไหมคุณยายเนี่ยฮะ กินคำสองคำแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็เอาทิชชู่มาเช็ดปาก ไม่มีหรอกทิชชู่ มีแต่แขนเสื้อนี่แหละเช็ด <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณสามล้านดวงตาขอบคุณคุณยายเทพมากๆขอบคุณ มือติดไม้ติดมือขอบคุณไม้ติดมือมากๆขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจเนาะมาเด้อพี่น้องมากินสลัดสลัดโอ้ยยังน่ากินเลยพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อเลย มาเด้อพี่น้องมาเลย แต่ผมกินแบบบ้านผมผมกินแบบ กินปกติของผมนี่แหละผมก็กินแบบนี้แหละผมกินทีละนิดนิดนิดไม่นิดไม่ได้ดอกกินแบบเนี้ย ไม่ได้หรอกกินไม่ได้ผมกินได้แต่แบบคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณครับ เจ้าบ้านเจ๊พรมองเห็นไหม ขอบคุณเจ๊พรมากๆเด้อขอบคุณเจ๊พรออนทัวร์ขอบคุณมาเห็นเจ๊พร ไม้ติดมือก็เห็นเดี๋ยวมีอะไร สวัสดีคุณหนุ่มคุณยายเทพก็เห็นเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะเจ๊พรเจ๊พรก็ทักทายแม่พวงแม่พวงแม่พวงก็อาปากหัวเราะอากังกังคุณ <laughs> หนุ่มเมืองชลก็โยโยโย่คุณยายเทพก็โยโยโยมาเนี่ยแล้วอันนี้แกเขียนอะไรเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านก่อน ยายเทพก็ว่าเม้นบ้านเจ้พรมองเห็นไหมคะ เม้นบ้านเจ้พรเจ้พร แสดงว่าคุณยายไปบ้านเจ้พรใช่ไหมเจ้พรแก ลองถามเจ้พรเนาะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะที่แวะมาให้กำลังใจคุณยายก็ทักทายไม้ติดมือไม้ติดมือมือติดไม้ <laughs> ขอบคุณบ่าวสมชายมากๆเด้อมาเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจกันแต่ผมขึ้นไร่ไม่นานเด้อพี่น้องผมกินสลัดเสร็จผมก็อิ่ม <laughs> อิ่มแล้วผมก็บ๊ายบายบ๊ายบายนะพี่น้องเนาะนั่นนี่ก็กินกันยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยพี่น้องเดี๋ยวสายอยู่เนี่ย ไปหาหมอมา ไปบ้านพ่อสมชายลงสักบ้านพ่อสมชายเสร็จก็ไปหาหมอเลย ที่ผมไม่ได้คอมเมนต์บ้านพ่อสมชายหลายนะผมไปจะไปหาหมอผมก็รีบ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 ไปหาหมอ หมอเขานัด หมอนัดก็เลยไปหาหมอก็เลย ไม่ได้ทักทายพี่น้องไม่ได้ขึ้นช่วงบ่ายสองก็ไม่ได้ขึ้นไร่อันนี้ผมจะขึ้นไร่ เฉพาะกิจเนาะพี่น้องเนาะมันจะขึ้นได้เฉพาะกิจมันทักทายก็ได้มากินสลัดผักกันเนาะพี่น้องสลัดผักผลไม้เนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินด้วยค่ะให้กำลังใจกันเนาะ ไปหาหมอมา แม่ติ๊กไปหาหมอมาเด้อแม่ติ๊กขอบคุณแม่ติ๊กมากๆเด้อขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณแม่ติ๊กขอบคุณพ่อสม